แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan in America ค่ะมื้อนี้ค่ะหนิงได้ลาบหมูสู่พี่สู่น้องกินเด้อมามากินข้าวนำกันเป็นตาแซ่บบอลาบหมูแล่ดิชนะคะ แล้วก็ผักแพรวนะ มาลงไปลงมือกินกันเลยค่ะ หิวข้าวแล้ว อันข้าวเหนียวยังฮ้อนๆอยู่ข้าวเหนียวพอแต่จกมามื้อนี้บ่ได้ใส่กล่องข้าวค่ะ ก็เลยเอาใส่ถาดมานี่ล่ะ กินง่ายๆ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ปุ่มผักแพรวกันเลย มื้อนี้กินข้าวสวยค่ะ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง มา คุยกันเลยนะคะ นี่เอาลูกโดดด้วย มา ช้อนก็มี เอามาซดแซ่บ บักแลดิชลาบหมูลูกโดดลูกโดดเก็บมาจากหลังบ้าน เบิดแล้ว นี่รสสุดท้ายแล้ว คันอากาศมันเริ่มอุ่นมันก็น่าสิเป็นดอกแล้วเนาะหอมใบบักกูดนะ หอมหอมใบบักกูดอืม แคบหมู แซ่บ ลูกโดดเผ็ด แต่ก็หอมยามกะทึกลูกโดด เห็นเขาเจ้ากินก้อยดิบยากอยากกิน น้ำลายแตกนำเขาเจ้า อืม ผักแพรว ผักแพรวสะระแหน่โหระพาเข้ากันกับลาบหมูเด้อพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้มาก็ใส่เอาใส่เอา บ่ปากบ่เว้า หิวก็ยังวะ สิบเอ็ดโมง ปกติสิกินข้าวเก้าโมงเช้าแต่ว่ามื้อนี้อั่นไปส่งไส้กรอกไปส่งแหนมมาอืมเขาเจ้าสั่งก็เลยอั่นแพ็กแล้วก็ไปส่งเพิ่นก็เลยได้กินข้าวสวยล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อเช้าก่อนออกไปก็กินซีเรียลกับนมไปรองท้องไปแล้วล่ะแต่ว่ามันก็หั้งหิวเนาะ <laughs> แม่ม่านแม่ม่านหิวข้าวลาบหมูนี่ก็กินดูอยู่เดะแซ่บ <laughs> เป็นลาบเนื้อบ่ค่อยมักปานใดถ้าคันเป็นแบบว่าเอาไปย่างแล้วมาเฮ็ดน้ำตกหรือว่าเป็นก้อยจั่งซี้มักอยู่แต่ถ้าเป็นลาบแบบเอามาคั่วจั่งซี้มักลาบหมูมากกว่ามัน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 มีไขมันมันแซ่บโอ๊ะร่วงลูกโดดนะครับนะอืมหอมลูกโดดเลยเมื่อวานก็กินผักแพรวมื้อนี้ก็กินผักแพรวคิดอยากผักแพรวก็ยังว่า บ้านเราสถานการณ์โควิดเป็นจั่งใดนะพี่น้อง ดีขึ้นไป อยู่นี่วันที่สิบห้าเขาก็สิ อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ เขาเจ้าก็สิยกเลิกใส่หน้ากาก ใน ใน บังคับใส่หน้ากากใน อั่น อาคารจั่งซี้นะ เคยยกเลิกไปแล้วเที่ยหนึ่ง พอแบบว่า มันมีโอไมครอนมานะ ก็เลยกลับมาใช้กฎหมายบังคับใส่ แต่ว่าวันที่สิบห้านี่ก็สิยกเลิกกฎหมายบังคับใส่หน้ากากใน ใน อั่น ใน indoor ในฐานะ ใน อั่น ตัวอาคารจั่งซี้นะ จั่งแบบว่าฟิตเนสอิหยังไปจั่งซี้ อยู่นำมันมาสองปีแล้วเด้อพี่น้องโควิดเนี่ย พวกเราอยู่นำมันมา พอเวลาผ่านไปคนก็เริ่มเคยชินเนาะ บ่แม่นบ่ย้านดอก ย้านอยู่แต่ว่า ความกังวลหรือว่าอิหยังจั่งซี้ มันก็น้อยลงเนาะ ช่วงแรกแรกนี่ โอ้ย กักตุนอาหารว่าซั้น อิหยังก็ขาดตลาดขาดแคลน คนกักตุนของใช้ของอยู่ของกิน กระดาษชำระว่าซั้น ขาดตลาด น้ำเปล่าที่เป็นขวดขาดตลาด เพราะว่าทุกคนบ่รู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นเนาะ อันดับแรกก็กักตุนแนว อั่น ของกินกับ อั่น ของใช้ไว้ก่อนที่คิดว่าเจ้าของสิจำเป็นจั่งซี้ แซ่บเด้ ใส่ลูกโดดอีกจักคำกันนะ คือหอมดีแหละหอมหินหิน ผักแพรวหอมมาก กินกับลาบหมู ได้ซุปบักเขือก็สิเลิศคือกันเดะเนี่ย แต่ว่ามื้อ อั่น มื้อวานไปตลาดบ่มีบักเขือ ก็เลยตอนแรกว่าสิซุปบักเขือก็เลยบ่ได้ เลยได้เป็นลาบหมูแทน อิ่มแล้วค่ะพี่น้องกินแซ่บๆไปนำกันนะคะเด้อมื้อนี้ลาบหมูข้าวเหนียวอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกวิวขอบคุณหลายๆพ้อกันกับหนิงคลิปหน้าสวัสดีค่ะ